เชียนก็
โอเค นั่นไงแล้วก็ เอ้ย มันมี Ronopoly สองด้วย คืออะไร อ๋อ in develop ไม่เป็นไร เราสร้างแล้ว มา ถ้าเดี๋ยวยังไม่เข้าเราก็เล่นกันเลย
ถ้าเดี๋ยวมันเข้ามาตอนเพิ่งเริ่มเกมอะไรเงี้ย เฮ้ยเปลี่ยนแบบแล้ววะ
เฮ้ย
เอาละเอาละ
ไม่ใช่แบบเนี้ย
ทีนี้เริ่มต้นใครเล่นก่อนอ่ะ
มันไม่ใช่เหมือนที่เราคิดเอาไว้ ตามมังปอนอะ
อ๋อ ได้สิบ เราล่อไปตรง
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
แตก
แต่ไม่เป็นไร ถือว่านี่เอ้ย มี trade ได้ด้วย trade เฮ้ย เดียวการ์ด ใช่แน่
เล่นเดี๋ยวไปเลย
เนี่ยเนี่ย อ๋อ มันเป็นตัวเราไปเลย
อ๋อนี่ไง
อ๋อ get ละ get ละ
เฮ้ยมันเปลี่ยนแล้วเหรอ ก่อนกูว่าแต่ก่อนเท่
อ๋อเราเราโลเราโลก่อนเราโลก่อนเดินเราโอเคเราเดินเก้าช่อง
เออกูว่าแต่ก่อนเท่กว่า
เออจริง ไม่เป็นไร
โค้ด
อะไรอะโค้ด
อ่าได้ซื้อเราซื้อที่แล้วเราซื้อที่แล้ว
โอ้ซื้อไปมั่วทั่วเอ้ยมันเราเกิดตรงเนี้ย
เอา
อ้าว
เอามันเดินคนละที่อ๋อมันตำแหน่งตำผิดตำแหน่ง
แล้วได้อะไรอ่ะ
ออบบี้เหรอ
ออบบี้ ซื้อเลย
ออบบี้เอา
ซื้อ
ไอ้กูได้คนสุดท้ายอ่ะโคตรกากเลย
ได้ร้อยบุ๊ก
ซื้อเลย ว้ายสีเหลืองนี่แหละ
เอา
อันนั้นคืออะไรอ่ะ
ห่วย
เก็บโล
โอ้
เก็บเงินเฟิร์สละ
อะไรอ่ะ
ไม่เอา
เดี๋ยว
ฮะ
เฮ้ย bid
เธอบิดบิดยังไง
enter bid ซื้อต่อได้ด้วยเหรอ
คือถ้ากูไม่เอาพวกมึงก็บิดได้
อ๋อ bid ได้ ไม่เฉยคำน้อง เราเพิ่งได้
ว่าตรงนี้คนน่าจะตรงมาเยอะ
เราเพิ่งได้แค่หลังเดียวเอง
เอออ่ะ
ร้อย
ห่วย
ค่าบัตร
ร้อยบัก
ร้อยเหรอ
ร้อยบัก
สองร้อยอ่ะ
เอ้ย
สองร้อยบาทอ่ะ
ร้อยห้า
เฮ้ย วิดกันทำไม
เอออ่ะเราบิดไปเรื่อยอ่ะบิดไปเรื่อย
เอาเหรอสรุปใครได้อ่ะ
โอเค ที่แล้ว
น้องปอนได้เหรอ
เราได้เราได้เออ
โอ้ โหล้มละลายน้องปอน
เอาเอาลูกเต๋าไปไหน เอาลูกเต๋าไปไหน
เฮ้ยมันลอยได้ อ้าว
อ้าว
ไป
น้องปอนเข้าคุก
โดนคุก
อ๋อใช่
ทำไมต้องเข้าคุกเลย
นี่ไงบิดเงินเราเหรอ
ทำไมอ่ะ อ้าว มันคือการประมูลไม่ใช่นะมันคือการประมูลนะ
เอ้ยนี่ไงซื้อเลย นี่
ไอ้เหี้ยเปิดหวยขยันเซฟทั้งนั้น
ต้องได้เปิ้ลเดี๋ยวได้ถึงสองรอบ
ใช่ อุ้ยสิบเอ็ดเลยเนี่ย
แล้ว
ซื้อเลยไหมเนี่ย เฮ้ย
สี่ร้อย
อุ้ย
อุ้ย
โดนใครโดนได้เนี่ยใครโดนนะกู
ติด เอ้ยเก้าดิ
ยา
เกือบโดนนะเกือบโดนนะ
ซื้อ ซื้อครับซื้อซื้อร้อยซื้อร้อยครับ ซื้อหมด
ขอยี่ห้า
โอ้ย
สัตว์
ร้อยสามสิบ
ข้างในบิดได้ด้วยเหรอ
<laughs> เออคนติดคุกอยู่ได้ด้วยเหรอ
ไหนก็ประมูลได้นะคนในคุกยังประมูลได้
คนคนในคุกประมูลได้ด้วยเหรอ
ยา
ได้
อะไรเหี้ย
<laughs>
ไอ้ไอ้เหี้ย
เฮ้ย ผู้กองยอมเสนอบอลแล้วขอ
เออพอไม่เอาละ พอละไม่เอาละ พอละ
ต้องเวทีละบาทอ่ะ
เออ
อุ้ย
เออ
นี่เตะร้าน
โอเคเราเดินมาตรงที่อินซี
แต่มันไม่มีบอกเลขข้างบนหน่อยเหรอเฮ้ยสิบสอง
อ่ะมันต้องเป็นของกูหมดอะกูเอาเลย
double ว่ะเราโดนแน่เลยสิบสองเนี่ย อุ้ยอุ้ย
ฮะ
โดน
เอา go to jail
To jail To jail เอ้า โดนคุก
to jail
To jail เอ้า โดนคุก
อะไรอ่ะ
แล้วจะว่าไปบ้านในเกมในเนี้ยมันมามันมาจากไหนนะเวลาจะ
จะ อ๋อ
สร้างบ้าน
จากการที่เราเหยียบพื้นที่นั้นซ้ำอ่ะแล้วก็จะมีอัปเกรดได้
อ๋อ
ออกจากคุกดีกว่า พอดีรวยกว่าคนอื่นอ่ะโทษที
ประเดี๋ยว
วันเดย์วัน
เรารอด หรือที่อยู่ของเรา
โอ้ยของบอลมีสีแดงหนึ่งของเรานี่หว่า ซื้อบ้านดีกว่า ถ้ามีโอกาส
เอาให้รอดนะเฟิร์น
ได้ พิกซ่า
สี่หนึ่งสามสอง
พาซ่าหูซื้อบ้านโคตรแพงอ่ะ ซื้อบ้านตัวเองทีละล้มละลายเลยเนี่ย
อีกเจ็ดแล้ว
อ้าว
เอาให้รอดนะบางปอน
เอา
อ้าวบอล ขอบคุณที่อุดหนุน ฮึบโดนไหมเนี่ย โดนไหมเนี่ย
โอเค
โดนไหมเนี่ย ใครโดนติดหนี้เลยอะติดหนี้แบบโอ้โห
บอลระวัง
ร้อยล้านอะล้มละลายน้องบอสว่าข้างข้างหน้าคืออันตรายดีด้วย
อืม
ตายอ่ะ
กับคนอื่นอะโทษทีที่ไม่ซื้อเหรอซีซีไม่ต้องพันห้าเลยนะซีเฮ้ยได้ใบออกคุกฟรี อือ
โอ้
พันสี่
เท่าไหร่
พันสี่
พันสี่
มันต้องนี้ก่อนใช่ปะ
ได้มาเจ็ดร้อยเฮีย
อือ เหลือศูนย์โอ้โหซียึดหมดเลย
แตกเลย แตกเลย
หมดแตกหมดเลยอ้อเราแพ้เลยเหรอ
ไปเดทไปแล้ว อ้าว
ลูกบอล
พอไหมพอแหละเออพอ
โอ้บอล
แม่งเหลืออยู่สิบเจ็ดบาทเฮีย
เหลืออยู่สิบเจ็ดบาทจะไปรอดยังไงได้
อุ้ยเอ้าอินซีได้นี่ด้วยเหรออินซีได้ทุกอย่างจากเราเลยแม้แต่ jail card
อ๋อ
อินซีได้ทุกอย่างเลยอะ
อ๋อ ถ้าจ่ายไม่ทันนี่คือทุกอย่างโอนไปที่อินซีหมดเลยนี่อินซีเป็นแบบเป็นมาเฟียไอ้นี่หรือเปล่าเนี่ย
เออโคตรมาเฟียอะตอนเนี้ย พอจะแพ้ถึงอินซี
บล็อกให้เดินไปที่บล็อกวอล์ก
ลองความตายความตายความตายบ๊ายบายบ๊ายบาย
แล้วประเด็นคือที่เราเคยที่เราเคยถือครองโคตรเยอะ <laughs> แล้วมันอยู่ที่อินซีหมดละ
เรารู้ไหมตรงที่นายเดินไปคือที่เราเลย
บล็อกวอล์กเหรอ พันสี่เนาะ
บอลจะแพ้
แตก
ทำไมมันง่ายอย่างนี้วะ